แรงงานลาวอยู่ไทย พาสปอร์ตเบิดอายุ เปลี่ยนเป็นเล่มใหม่เนาะ สามารถเปลี่ยนได้แล้วที่ประเทศไทย บ่ต้องกลับบ้านเนาะ เปลี่ยนได้อยู่ไส ใช้เอกสารหยังแหน่ ยุ่งยากบ่ ใช้เวลาจักมื้อ ราคาเท่าใด คลิปนี้มีคำตอบเนาะพี่น้อง เดี๋ยวไปติดตามรับชมกัน สบายดี สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพ่อบ้านเนาะครับ มื้อนี้ผมก็สิมาอธิบายเพิ่มเติม อยากให้พี่น้องแรงงานลาวเฮาทุกคนเนาะ เข้าใจในเรื่องการเปลี่ยนเล่มพาสปอร์ตเนาะ นี่ อันนี้เปลี่ยนเล่มพาสปอร์ตอยู่ประเทศไทยเนาะ เล่มเก่าเปลี่ยนเป็นเล่มใหม่เนาะ เพราะว่าเล่มเก่านี่มันเบิดอายุเนาะ อันนี้คือเฮาสามารถเปลี่ยนอยู่ไทยเนาะ อันนี้ข้อยก็สิเล่าจากประสบการณ์จริงเนาะ เพราะว่าข้อยก็เคยได้เปลี่ยนมาแล้วเนาะ ก็สิมาอธิบายอีกเพิ่มเติมเนาะ ก็คือพี่น้องแรงงานลาวเฮาที่เห็นคลิปก่อนหน้านั้นแล้วเนาะ หลายคนก็คอมเมนต์เข้ามาเนาะว่าเฮ็ดแนวใด ใช้เอกสารหยังแหน่ แล้วก็ยุ่งยากบ่เพิ่นว่า แล้วก็ใช้เวลาจักวัน และราคาเท่าใดเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบเนาะพี่น้อง อยากให้ท่านผู้ชมเบิ่งคลิปนี้ให้จบเนาะ เพื่อเป็นความรู้และก็แชร์ต่อกันแหน่เด้อพี่น้อง เป็นความรู้ให้พี่น้องแรงงานลาวเฮาทุกคน สำหรับคนที่ยังบ่ฮู้ สำหรับคนที่ฮู้แล้วก็บ่เป็นหยังเนาะ <laughs> สำหรับคนที่ฮู้แล้วก็บ่เป็นหยัง ขอแค่ว่าถ้าเจ้าฮู้ก็บอกคนอื่นแหน่ อย่าเก็บไว้ผู้เดียวเนาะ อันนี้เฮาก็ซอยกันเนาะ เห็นใจกันทุกคนเนาะพี่น้อง เฮาจากบ้านไกลมาเพื่อสิมาหาเฮ็ดงานทำเนาะ อยู่บ้านเฮามันก็คือว่าแหละ คือเห็นเนาะ เดี๋ยวเฮาไปติดตามรับชมนำกันเนาะพี่น้อง อันดับแรกก็คือมีท่านผู้ชมถามมาเนาะ ก็ว่าไปเปลี่ยนอยู่ไส ก็ไปเปลี่ยนอยู่ที่สถานทูตลาวเนาะ สถานทูตลาวเฮาก็ตั้งอยู่ที่ถนนประชาอุทิศเด้อพี่น้อง เดี๋ยวกดเข้าไปเบิ่งใน GPS ได้เนาะ ไปเองก็ได้ นั่งรถไฟฟ้า นั่งรถ BTS ใต้ดินไป โอเคเนาะพี่น้อง อันนี้เฮาฮู้แล้วว่าไปเปลี่ยนเล่มอยู่ไสเนาะ และเอกสารที่เฮาจะต้องเตรียมไปเนาะ ก็มีเนาะ หนึ่ง สำคัญที่สุดก็บัตรประจำตัวประชาชนลาวเฮาเนาะ ถ้าไผบ่มีก็เอาสำมะโนครัวเนาะ ทางบ้านเฮา ถ่ายทุกหน้าเลยอันนี้ สองก็อัดสำเนาพาสปอร์ต แล้วก็สาม สำเนาสำมะโนครัวนายจ้างเนาะ และกับสำเนาบัตรประชาชนนายจ้างเนาะพี่น้อง ถ่ายไป สี่ รูปถ่าย 1 นิ้วหนึ่งใบเนาะพี่น้อง ก็สิประมาณนี้แหละ แล้วก็ไปประกอบเอกสารอยู่ที่สถานทูต เพิ่นก็สิมีเอกสารใบคำฮ้องให้อีกใบหนึ่งเนาะ แล้วก็เฮาก็สิประกอบเอกสารอยู่พุ้นแล้ว เฮาก็สิยื่นให้พนักงานสถานทูตเพิ่นดำเนินการให้เนาะ อันนี้แนะนำเลยเด้อว่าบ่ยากเนาะ ขอเพียงแต่ว่าเอกสารทางเฮานี่ มันครบถ้วนและถูกต้องกับพาสปอร์ตเฮาเนาะ อันนี้สิเว้าจากประสบการณ์เนาะ คือของข้อยนี่ ไปเปลี่ยนเล่มใหม่เนาะ เพราะว่าอยู่บ้านเพิ่นย้ายสำมะโนครัวใหม่ บัดนี้สำมะโนครัวใหม่เพิ่นบ่ลงนามสกุลให้ตรงกับพาสปอร์ตเล่มเก่านี่ที่เฮาเคยเฮ็ดนี่ ถือว่าบ่ผ่านเนาะพี่น้อง ก็ต้องไปให้ทางบ้านจัดการให้ใหม่เนาะ แล้วบัดนี้รอเวลาจักมื้อเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่เด้อพี่น้อง มันก็สิมีแบบด่วนแบบบ่ด่วนเนาะ ที่จะรอรับเล่มใหม่เนาะ เล่มใหม่เนี่ย อันนี้คือเล่มใหม่ที่ข้อยได้แล้ว ใช้เวลาประมาณ 45 มื้อพี่น้อง 45 มื้อ แล้วก็เพิ่นสิออกบิลมาให้เลย ในราคาธรรมดานี่ก็ ราคานี่ 3,500 เนาะ ปกติ ก็แบบพิเศษนี่ก็สิประมาณอาทิตย์กว่าๆ ก็ได้เลยเนาะ มันก็สิเฮ็ดแบบนี้แหละ บ่ยากเนาะพี่น้อง ที่สำคัญคือเอกสารให้ครบ ก็สิประมาณนี้แหละ มันบ่ยากดอก ง่ายๆ เนาะ บัดนี้ หลังจากที่เฮาได้รับเล่มใหม่แล้วเนาะ เฮาก็ต้องไปย้ายวีซ่าเด้อพี่น้อง บ่แม่นว่าสิได้มาแล้ว อ๋อ แล้วแล้ว บ่ได้ ต้องไปย้ายวีซ่าจากเล่มเก่านี่เนาะ อันนี้เล่มเก่านี่นะ ถ้าเฮาฮอดมื้อนัดนี่เพิ่นสิรับแล้วเพิ่นก็สิตัดเล่มเก่าแล้วบัดนี้ เพราะว่าเพื่อเพิ่นสิให้เฮาไปย้ายวีซ่าเข้าเล่มใหม่เนาะ คือใช้ได้อยู่ แต่ว่าการเดินออกนอกประเทศนี่บ่ได้ เพราะว่าเฮาต้องย้ายวีซ่าเข้าเล่มเก่าก่อน เอ้ย เข้าเล่มใหม่ก่อนเนาะ ถึงจะใช้ได้ สำหรับการย้ายวีซ่านี่ก็บ่ยาก ถ้าย้ายวีซ่าเฮาก็ต้องขอใบรับรองจากสถานทูตเด้อพี่น้อง ถ้าไปย้ายเองเนาะ หรือว่าถ้าท่านใดบ่สะดวกไปเองก็จ้างนายหน้า บริษัทนายหน้าหลายเนาะ อยู่ประเทศไทยก็ให้เขาเจ้าเฮ็ดให้ก็ได้ ไปย้ายอยู่ไสเนาะ อันนี้ก็สิอธิบายอีกจักหน่อยหนึ่งเนาะ เพราะว่าไปย้ายอยู่ไส เพราะว่ามันมีสองแบบเนาะพี่น้อง แบบแรกก็คือ ถ้าผู้ใดมีวีซ่าแรงงาน MOU 2 ปีแรกเนาะ หลังจากเฮาได้ไอ้วีซ่าเข้ามา 2 ปีแรก ก็คือไปรับวีซ่ามาแต่บ้านเฮาเนาะ มาแล้วยังบ่ถึง 2 ปี ยังบ่เบิด 2 ปี แต่เล่มพาสปอร์ตมันสิเบิด เฮาก็ต้องไปเปลี่ยน เฮาก็ต้องไปย้ายวีซ่า อันดับแรกเฮาไปเปลี่ยนเล่มก่อน แล้วก็ต้องไปย้ายวีซ่าเขาก่อนเนาะ อันนี้ก็ฝากบอกพี่น้องแรงงานลาวทุกคนเนาะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่สิไปเฮ็ด MOU ให้เบิ่ง ตรวจสอบเบิ่งพาสปอร์ตเฮาก่อนเนาะว่า อายุยังหลายบ่ คันอายุยังบ่ฮอด 2 ปี แนะนำให้ไปเปลี่ยนเล่มใหม่เด้อ เพราะว่าถ้าเฮากลับมาแล้ว เฮาก็ต้องยุ่งยากในการไปเปลี่ยนเล่มแล้วก็ย้ายวีซ่าอีกเนาะ เพราะว่าการย้ายวีซ่า 2 ปีแรกนี่ก็คือต้องให้คนไทยไปแล่นเรื่องให้เนาะ เพิ่นก็สิขอเอกสารเฮา เอกสารของเฮา เดี๋ยวสิให้เบิ่ง เพิ่นให้มาทาง ตม. เนาะ อันนี้ก็เลยสิบอกให้เลยเนาะ คือเหตุผลในการเปลี่ยนการย้ายนี่ก็คือหนังสือเดินทางนี่ หนังสือเดินทางสูญหาย หนังสือเดินทางชำรุด หนังสือเดินทางหมดอายุนี่ หนังสือเดินทางเบิดหน้าสำหรับประทับตานี่ก็ย้ายให้ได้เนาะ อันนี้แหละพี่น้อง และเอกสารสำหรับสิการย้ายนี่ก็สิมีเนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิอ่านให้ฟังเนาะ หนึ่งก็แบบฟอร์มการย้ายประทับตา ก็คือแบบฟอร์มทาง ตม. เพิ่นอันนี้เนาะ และสองเนาะ หนังสือเดินทางเล่มใหม่ฉบับจริง สาม หนังสือเดินทางเล่มเก่าฉบับจริงพร้อมถ่ายสำเนาเนาะ สี่ ใบอนุญาตทำงานฉบับจริงเนาะ พร้อมถ่ายสำเนาหนึ่งชุดเนาะพี่น้อง แล้วก็ห้านี่เนาะ กรณีบุคคลธรรมดาเนาะ ก็คือสำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาประชาชนนายจ้างเนาะ ก็หกนี่ต้องมีใบมอบอำนาจให้คนไทยผู้ใดผู้หนึ่งไปเฮ็ดแทนเนาะ แล้วก็เฮาก็ต้องไปนำด้วย อันนี้ก็สิยุ่งยากแหน่จักหน่อย อันตอนอันย้าย 2 ปีแรกนี่ก็คือต้อง คือให้คนไทยไปเฮ็ดให้ แต่เฮาเตรียมเอกสารให้เพิ่นประมาณนี้เนาะพี่น้อง คือคนลาวเฮานี่สิบ่สามารถไปเฮ็ดเองได้เนาะ ก็คือต้องไปนำกันนั่นแหละ แต่ต้องให้นายจ้างมอบอำนาจให้คนไทยผู้ใดผู้หนึ่งไปเดินเรื่องให้เนาะ ถ้าเป็น 2 ปีแรก ถ้าเป็น 2 ปีสุดท้ายนี่ วีซ่า 2 ปีสุดท้ายก็คือเฮาสามารถเดินเรื่องเฮ็ดเองได้เนาะ อันนี้ก็เอกสารที่เตรียมก็คือตามนี้แหละเนาะ หนังสือเดินทางเล่มเก่าเล่มใหม่ ถ่ายทุกหน้าเลยพี่น้องเนาะ 2 ปีหลังนี่บ่ยาก ถือว่าง่าย เฮาเฮ็ดได้ เพราะว่าอันนี้ก็เล่าจากประสบการณ์จริงเนาะพี่น้อง ข้อยได้เจอมา ได้เฮ็ดมาแล้วเนาะ เพราะว่าตอนแรกบ่ได้เบิ่งอันอายุบัตรเล่มเก่ามันใกล้สิเบิด แต่เอ้ย คิดว่าเหลือปีหนึ่ง บ่คิดซะว่าวีซ่าของเฮาน่ะไปขอมามันได้ 2 ปี บัดนี้ บัดมาแล้ว เฮาก็ต้องไปเดินเรื่องย้ายเล่มย้ายวีซ่านำหลังเนาะ มันก็เลยยากบัดนี้ แต่ว่าก็เฮ็ดได้เนาะ อันนี้ก็อยากมาเว้าให้ทุกคนฟังเนาะว่า บางคนหลายคนอาจสิเครียดเรื่องกับบัตร แนวใดก็มาเฮ็ดงานอยู่ไทยแล้วก็อยากให้ทุกคนเฮ็ดถูกต้องตามกฎหมายของบ้านเมืองเพิ่นเนาะ คันเฮาฮู้เฮาเข้าใจมันก็สิบ่เครียดเนาะพี่น้อง มันก็มีส่ำนี้แหละ เพราะว่ามันเป็นเอกสารที่สำคัญที่สุดสำหรับในตัวเฮาเนาะ เพราะว่าเฮาลงจากบ้านมาเฮาก็บ่มีหยัง มีแต่อันนี้แหละ มันก็คือเอกสารสำคัญที่สุดแหละสำหรับเฮา ก็คืออยากให้ทุกคนใส่ใจและศึกษาเบิ่งเนาะ ว่าเฮาเฮ็ดแนวใด เฮ็ดอยู่ไส แต่ที่จริงแล้วบ่ยากเด้อพี่น้อง เรื่องพาสปอร์ตเบิดหรือเล่ม เล่มเบิดนี่มันบ่ยากเนาะ ถ้าผู้ใดอยากเบิ่งคลิปที่แบบข้อยไปย้ายก็สามารถกดเข้าไปเบิ่งในช่องของข้อยได้เด้อ ว่าย้ายอยู่ไสเนาะ ย้ายอยู่ที่ 2 ปีแรกอะย้ายอยู่ที่ อยู่ไสเนาะ เดี๋ยวเขาเจ้าให้มาแหละ <laughs> ลืมเบิ่ง ย้ายอยู่ที่ศูนย์การค้าไอทีสแควร์หลักสี่เนาะพี่น้อง ก็คือไปย้ายอยู่พุ้นก็ 2 ปีแรก ก็ 2 ปีหลังย้ายอยู่ไสก็ได้ อยู่ ตม. ลาดพร้าว ผู้ใดใกล้ก็ย้ายอยู่หั่น เอกสารก็มีส่ำนั้นเนาะ สำหรับการเปลี่ยนเล่มใหม่นี่เนาะ บ่ว่าสิเป็นบัตรท่องเที่ยวนี่ก็สามารถเปลี่ยนอยู่พี้ได้เด้อพี่น้อง อันนี้ก็เพื่อหลีกเลี่ยงการเสียเวลาเนาะ เมือบ้านเฮาบัดรอเวลานาน คันอยู่พี้เฮาบัดรอแล้วเฮาก็ฮู้ว่ามื้อใดได้หั้นเด้ เพราะว่าเพิ่นออกบิลให้เฮาเลยเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็สินัดตรงตามเวลาเลย ถึงมื้อนัดไปรับแล้วก็สิได้เลยเนาะ อันนี้ก็คือมันก็สิโอเคแน่ คันอยู่บ้านเฮาบัดให้นายหน้าไปก็จริง แต่ว่าก็หลายคนอาจสิเจอว่า เอ้ย มื้อนั้นมื้อนี้ รอหั่นรอนี่ รอไปรอมาก็สิเสียเวลาละ โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิมาเว้าให้พี่น้องทุกคนเฮาฟังเพื่อเป็นความรู้เนาะ ให้ทุกคน หลายคนก็อาจสิฮู้ หลายคนก็อาจสิยังบ่ฮู้เนาะ อันนี้ก็อยากมาเว้าให้ฟังเนาะ ส่วนคนฮู้แล้วก็ฝากกดแชร์ให้คนที่บ่ฮู้นำเด้อครับ สำหรับคลิปนี้เนาะ ข้อยก็เลยอยากมาอัดคลิปลงเป็นวิดีโอให้พี่น้องแรงงานลาวเฮาทุกคนได้เบิ่งเนาะว่า วิธีการไปเฮ็ดเล่มพาสปอร์ตใหม่ เปลี่ยนอยู่ไส เฮ็ดอยู่ไสนี่ก็ข้อยก็เป็นอีกหนึ่งคนที่เป็นแรงงานลาวที่อาศัยอยู่ประเทศไทยนี่หลายปีคือกันนะ เป็น 10 กว่าปีแล้วเนาะ เริ่มตั้งแต่มาแล้วยังบ่มี MOU เนาะ ตั้งแต่แบบรุ่นแบบพิสูจน์สัญชาตินั่นเด้ เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปเนาะ เรื่องการรายงานโต ถ้าผู้ใดเบิ่งแล้วบ่เข้าใจแนวใดก็สอบถามมาได้ทางคอมเมนต์เด้อพี่น้อง หรือว่าติดต่อทางเพจเฟซบุ๊กก็ได้ ชื่อนี่แหละ พ่อบ้านพากินพาเลาะเนาะ ยินดีให้คำแนะนำเนาะ ยินดีคำปรึกษาตามที่ข้อยฮู้มาเนาะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ช่องพ่อบ้านแหน่เด้อพี่น้อง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ความรู้ใหม่ๆ เนาะ ข้อยก็สิอัปเดตคลิปความรู้แหน่ ความไร้สาระแหน่ บางทีก็ภาษาแรงงานลาวเฮาเนาะ บ่ได้ไปไส โอเคเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เด้อ ไว้เจอกันคลิปหน้า สำบายดี สวัสดี บ๊ายบาย